เงินแสนเดียวไปแค่ยังแม่
เอาไปลงทุนค้าขายจ้ะ
ผมเดินทางมาจากอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ วันนี้ก็นำบัตรข้าราชการนะครับ มาแลกเป็นเงินดาวน์หนึ่งแสนบาท
อ่านี่นะครับผมอ่ามอบให้ก่อนนะครับผมนะอ่าชัดเจนนะครับผมนะบัตรข้าราชการแบบนี้นะครับผมแลกเงินดาวน์หนึ่งแสนบาทใส่พานให้แบบนี้เลย
โปรคืนเงินกลับบ้านค่ะ
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับแม่
ก็จริงค่ะ
ไปบอกชาวบ้านเนี่ยเพื่อนหูเลยเด้อว่าป๊อปมันของแท้เข้าใจปะ
จ้า
นะครับนะ นี่นะครับนี่ก็คือเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวขอมอบให้แม่นะครับ นี่นะครับผม
ไหนครับนี่ครับพี่นี่เลยครับได้เงินไปเท่าไหร่ครับวันนี้
หนึ่งแสนสี่ค่ะ
หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับไม่ได้เงินใช้ออกรถสักบาท
ใช่ค่ะ
เราก็ได้เงินไปเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งแสนสี่ค่ะ
สี่เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นค่ะ
สี่หมื่นบาทนะครับผม
ทางสามเหลี่ยมออโต้เขาก็ให้ตัวเป็นเงินกลับบ้านด้วยนะครับ
ทางสามเหลี่ยมออโต้เราวันนี้ก็ได้มอบเงินนะครับเหลือกลับบ้านให้คุณพี่เขาก็ประมาณแสนกว่า
ได้จริงไหมครับพี่
ได้จริงครับ
นี่นะครับนะ วันนี้พี่ตามนะครับต้องขอบคุณมากนะครับที่มาออกรถกับผมนะ ก็ตามโปรโมชั่นนะครับอ่าจองหนึ่งพันแลกหนึ่งแสนนะพี่ตามเอาบัตรอะไรมาแลกนะ
บัตรพนักงานครับ
อ่านะครับนะนี่นะครับหนึ่งแสนบาทนะครับก็ขอมอบให้กับพี่ตามนะครับนี่นะครับหนึ่งแสนบาทได้จริงไหมพี่
ได้จริงครับ
นะครับนะนี่นะครับเรียบร้อยนะครับนะลูกค้าอยากไปทำทุนหรือไปทำอะไรก็ได้เลย แล้วแต่ลูกค้าเนาะอันนี้พี่ตามได้โปรโมชั่นอะไรบ้างครับพี่
ได้คือฟรีทุกอย่างนะครับแล้วก็แถมเงินกลับบ้านหนึ่งแสนบาท
ถ้าเต็มสิบให้กี่คะแนนจ๊ะ
ให้เต็มให้เต็มร้อยค่ะ
อ่านะครับ
Toyota Fortuner ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดสงขลานะครับ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลขับรถมารับรถเองเลยถึงที่นี่นะครับ
ใช่ค่ะ
พร้อมเงินกลับบ้าน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
ส่วนมากจะเป็นชมนะครับก็ชมเลยครับ
ไม่มีไม่มีติเลย
ครับผมอำนวยความสะดวกทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งเอกสารทุกอย่างอำนวยความสะดวกหมดนะครับก็เต็มสิบก็ให้สิบเลยครับการบริการของพนักงานนะครับวันนี้ก็ประทับใจมากครับเรามาตั้งแต่เช้าก็
รับรถกลับ
รับรถกลับเลยครับอนุมัติก็สองชั่วโมงครับ
สองชั่วโมงรับรถนะครับผมนะมาเช้าแล้วก็เอารถกลับไปได้เลย
ค้าขายออกง่ายไหมแม่
ง่ายค่ะ
นะครับนะก็ลองเข้ามาดูนะครับบอกเลยว่าง่ายมากนะครับของแม่ไม่ใช่วันเดียวผ่านเลยเหรอ
วันเดียวผ่าน
นะครับ
เห็นแฟนแฟนเห็นว่ามันสวยดีครับก็เลยเลือกคันนี้เลย
โอ้ตามใจเมียซะเนี่ย
ตามใจเมีย
<laughs> ช่วงนี้ไฟแนนซ์ออกโคตรยากเลยโควิดจริงไหมพี่
โอ้ของผมสองวันผ่านครับ
รู้เรื่อง
รู้เรื่องเลย
ถ้าเต็มสิบนี่ให้กี่คะแนนพี่
ให้สิบคะแนนเลย
อันนี้เป็นรถคันที่เท่าไหร่นะครับของเรา
รถคันอันนี้คันที่สองครับ
คันที่สอง
ใช่ครับ
นะครับแล้วคันที่สามอ่ะพี่
คันที่สามเดี๋ยวมารับพรุ่งนี้ครับ
อ่าถ้าสนใจออกรถนะครับออกรถวันนี้ผ่อนอีกที
ปีหน้าปีนี้เราผ่อนให้
หรือเอาบัตรมาแลกเงินสูงสุด
หนึ่งแสนบาท
จัดไปนะครับดอกเบี้ยเราถูกสุดเท่าไหร่
สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
We've got the melody to set us free, singing.